เดี๋ยวสิเมื่อกี้มันมุม
แล้วก็
happy เขาหมดเลยอยากรู้ในมุมที่มึงหนักที่สุดในชีวิตอ่ะมีไหม
อืม
มีไหมครับ
ตอนเข้าวงครับ
เป็นไงบ้าง
ก็
ครับอ่ะเออเหมือนกันอ่ะ
เหนื่อยมาก
เออ
ก็ถ้าผมว่าตอนนั้นนะถ้าเป็นยุคนี้นะ
ครับ
อืม
เละ
เหรอ
Facebook IG อะไรนี้ใช่ไหมพี่เมื่อก่อนเขาเรียกว่าอะไรสังคมเว็บบอร์ด
อ๋อ อ๋อ
คนรักโปเตโต้อะไรเงี้ยโอ้โหตั้งกระทู้ด่าผมเต็มเลย
อ๋ออ๋อ อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ไอ้อ้วนนี่ใครอ่ะเอามา
เออ
อ๋อ
แทนเขาไงพี่
เออเออเออ
แต่เราก็ไม่ได้ตั้งใจแล้วบางทีมันก็ทำให้เรารู้ว่า อินเทอร์เน็ตพวกเนี้ยก็มีพิษเหมือนกันถ้าเราไม่รู้อะไรหรือว่าเรามันวิจารณ์ได้แต่ว่า
อืม อืม
อย่าคิดแทนเลยจริงๆ
อ๋
ตอนนั้นนะ
อ๋อ
อ
คนผมว่าคนทำงานเขาก็ตั้งใจทำงาน
ครับ
อืม
แต่มันเหมือนแบบยังไม่ได้ทำงานเลยดูถูกกันละ
เออเนาะ
อะไรเงี้ย
เออ
เขาเรียกว่าแรงกดดันเยอะอ่า
ก็ ใช่แล้วแต่ผมตอนนั้นก็ได้กำลังใจจากพี่ๆกับแฟนเพลง
อืม
ด้วยก็มีแต่บางคนที่ด่าเราไม่ใช่แฟนเพลงก็มี
ครับ โอ
เออ
แบบมากูขอแจมหน่อยว่าอะไรเงี้ย
้ เอ้ย
ผมว่ามีแต่ผมว่ามันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่แบบ
โอ้ย
เออ มึงต้องทำให้พวกนี้มันรู้
เออ
มึงคอยดู
อ๋อ
เฮ้ย
อืม
ตบมือให้กับความแข็งแรงพลังที่แข็งแรงมาก
มึงคอยดู
แล้วเขาเห็นไหม
ตีล่ม
ไอ้บ้า
ไอ้ห่าอุตส่าห์ปูซะดีเลย
เออ คอยดูเออดีๆเรื่องนี้ดี
เฮ้ย แต่เมื่อกี้เห็นแววตาที่การพูดแล้วเราเห็นน้ำตาคลอนะแสดงว่าผ่านหนักตรงนั้นมาเหมือนกันนะ
โอ้ยหืม
เฮ้ย
ถึงคิตา
หย่องนี่
เยี่ย
อ่าแต่ว่า
ไม่คือผมรู้สึกแทนเลยว่าการที่มาแทน
อืม
คนที่มาแทนอีกคนหนึ่งอ่ะ
อืม
มันแน่นอนอ่ะมันต้องมีทั้งบวกและลบ
กดกดดันเสมอนะ
แต่ผมว่าพี่ห่างน่าหนักกว่าผม
เหรอ
ในช่วงนั้นเพราะช่วงพี่ห่างก็จะเป็น
อ๋อใช่พี่หังก็ กับวินฮะ
ใช่เป็น Facebook แล้วด้วยแล้วมันโซเชียลมันแรงกว่านี้พี่
เออ
ครับ โอ้โปเตโต้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะเหมือนกัน
แต่ก็ผ่านมาได้นะแต่ผ่านมาได้นะแต่ว่าพลังทั้งการแล้วก็พี่หังเนี่ยเต็ม
อืม แต่ถามว่ามันผ่านจุดนั้นมาแล้วผมก็ไม่ได้คิดถึงเมื่อก่อนแล้วนะ
เออ
ก็แค่ลุยไปข้างหน้า
อืม ครับ
มองว่ามันก็อาชีพเราอ่ะพี่
เออ
อ่า
เราก็ต้อง
เออดีดี
ครับ
ทำงานโหดีแค่ไหนแล้วได้ทำงานที่เรารักได้ตังค์จากการทำงานที่เรารักใช่
ถูก เออมัน
บาง